คำถามยอดฮิตนะคะ ข้อนี้เนี่ยถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นสิวรักษาโดยการซื้อเวชสำอางหรือว่าสกินแคร์ต่างๆมาใช้เนี่ยสิวจะหายได้จริงหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องแยกความรุนแรงของโรคก่อนนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นความรุนแรงน้อยถึงปานกลางอย่างเช่นมีสิวอุดตันเล็กน้อยอยู่บนหน้าและมีสิวอักเสบไม่เกิน ห้าถึงสิบ เม็ดอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงกับการใช้ยาสิว แต่ใช้เวชสำอางหรือสกินแคร์ที่ช่วยในการรักษาสิวก็ดีขึ้นได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้มักจะเจอในกลุ่มที่เป็นสิวรุนแรง คือมีสิวอุดตันกระจายอยู่ทั่วหน้า และมีสิวอักเสบเกิน สิบถึงยี่สิบ เม็ดเป็นสิวหัวช้าง กลุ่มนี้เนี่ยมักจะไม่ได้จบได้ด้วยการใช้เวชสำอาง แต่อาจจะต้อง step ไปถึงการทายาสิวหรือการกินยาสิวควบคู่กันค่ะ หรือกลุ่มดื้อต่อการรักษา รักษามาต้องนานและแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยกุ้งแนะนำว่าอาจจะจบด้วยการใช้เวชสำอางหรือว่าสกินแคร์ไม่ได้นะคะ แต่อาจจะต้อง step ไปพบแพทย์เพื่อทำการจ่ายยาหรืออาจจะต้องกินยาแล้วก็ work up หาสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวแล้วไม่หายสักทีหรือว่าดื้อต่อยาสิวค่ะ บางคนเนี่ยมีปัจจัยกระตุ้นของการเกิดสิวจากมีโรคบางอย่างที่ยังอยู่กับเราอยู่นะคะ สาเหตุยังอยู่กับเราไม่ไปไหนนะคะ กลุ่มนี้กุ้งแนะนำว่าอาจจะต้องพึ่งยารักษานะคะ ฉะนั้นกลุ่มนี้อยากแนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันตอบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะว่าใช้เวชสำอางหรือใช้ยาสิวจะหายทุกเคสนะคะ ฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความรุนแรง แบ่งให้ได้ก่อนว่าสิวที่เราเป็นเนี่ยเป็นระดับความรุนแรงแบบไหน สาเหตุที่เกิดเกิดจากอะไร แล้วเท่านี้ละค่ะก็จะเริ่มแยกได้ว่าควรจะใช้แค่เวชสำอางหรือสกินแคร์หรือควรไปพบแพทย์นะคะ และอีกข้อนึงที่คนถามเยอะมากแล้วพอใช้ยาแล้วเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องใช้เวชสำอางในการรักษาสิวกุ้งจะบอกแบบนี้นะคะ ข้อดีของเวชสำอางในการรักษาสิวคือ น้องจะไม่ค่อยมีผลข้างเคียงนั่นเองค่ะ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราผลิตคิดค้นเวชสำอางต่างๆเนี่ยก็ขึ้นมาเพื่อให้ลดผลข้างเคียงของยาสิว ให้ลดการเกิดภาวะดื้อยา แล้วก็ให้สามารถรักษาสิวแบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านได้นั่นเองค่ะ เท่านี้ละค่ะ ถ้าลองแยกได้ว่าเราเป็นแบบไหนก็พอจะรู้แล้วว่าต้องเริ่มรักษาแบบไหนนั่นเองค่ะ